หันกะ ว่าหันก็ไปเพิ่นเลยว่าไปถาม ไปว่าคุยเดียวเรื่องเงินอันที่เพ่เพ่และเอสารรักบ้านน่ะนะว่ะ เออก็เลยคุยเดียวว่าเอ้าผู้เลือกเป็นนั้น เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่เขาก็รับผิดชอบนะแม่ว่าโอ้ยปฏิรับผิดชอบว่าซั่นเขาก็มีรับนะแม่
ไผไผว่ารับผิดชอบนะ
โอ้ยเพื่อนละรับผิดชอบว่าแม่ก็รับผิดรับผิดชอบเนาะ
โอ้ยเป็นบ้าบ่จะละเอามาให้ค่อยแหน่เงินจาก
เนาะ
ชาวบ้านเก็บมาให้ค่อยจักสามล้านนี่คนละลาออกว่าผู้คนได้เป็นผู้นำกะ
อืม ก็แม่ก็แม่แพ้มันก็ว่าอยู่เงินหันเงินนี่ก็โอ้ตะพุดว่าซั่น เงินทองเงินแป๊บเงินเปลือละว่าซั่น
อย่าแล้ว
อืมอ้าวว่ะเราเอาว่ะ แต่ว่าเงิน
เอาสารโตก็ได้เงินแค่นี้แหละบ่มาสารโต
เนาะ
สารปากเป้าเฮาก็อาสารเออเอาเงินไปเฮารับผิดชอบปะ
เห็นเขามาเห็น เห็นเขา เห็นเขาเอามามอบของเฮามอบของเฮาแล้วใครอยู่ได้เนาะ
เออ อ้าวตัวนี้เงินทอ
อืม
ตัวนี้เงิน
เงินเอสารรักบ้านเนาะ
เออสารรักบ้าน
ใครอยู่ได้
มันมาเฮียน้ำเฮานะเออเจ้ารับผิดชอบเด้อเออเอายอมรับเฮา
เออรับผิดชอบเด้อนะก็แม่นอยู่นะ
เอารับผิดชอบอันนี้นะ นี่เฮียนะผู้นึงผู้ใหม่เขามาเป็นมันที่ให้
โอ้ย
ฉะนั้นรับผิดชอบโอ้ยมันบ่แม่นแหล้วข้อยสิบ่เห็นด้วยนำละอันนี้ไม่ไผเป็นก็ยากข้อยบ่เห็นด้วยนำนะ
ไม่แม่นยิงลักเลยเนาะ อืม อืม
ของผู้เอาแล้วรับผิดชอบ
อืม ลงเนาะหอดมือมันเนาะ แม่นบ่สมัครแข่งสเต็ม
โอ้ยว่าไม่ได้
ไม่เห็นว่าไม่ได้เลยไอ้เรือก็ต้องมันเจอแล้วตัดสินใจแล้ว
นี่ก็ นี่ก็นี่
ตัดสินใจแล้ว
เอา
ได้ไม่ได้ไม่รู้เด้อ ไม่ลองไม่รู้ ใจวัดเองโลด
เอ๊ะลงว่าถ้าลงมือที่ยากมันลง
นะ เอาก็ลงหลายคนนะเนาะบ้านเฮาน้อยๆนึงลงหลายๆคนคะแนนมันก็แตะเอาแหละเนาะ
ลงได้หลาย
เออ เออหลายคนลงฮอดมือยังรู้จัก กันว้าวนะ
ช่วยงั้นลง
กันว่าไม่เกินสาม
ไม่เกินสามก็
งวดสะ
มันโชคนพอดี ลง
สองคนนะมันมันเสียวโพด
มันให้ ไอ้ตัวน้ำให้ไปยี่นี้
สองคนนะมันเสียวโพด
ขี่รถน้ำไตมันขี่รถน้ำไตอยู่
โอ้มันคือรถบังคับ
เออ
เป็นลูกมาสามคนสี่คนก็โมนเว้ย โมน โอ้มันนี่หนาวโพดมันเลย
แม่ก็ลงก็อ่า
งูเหลือมให้ตีที่หมองูเหลือม
ลง
ว่าจักแล้วเนาะ งูเหลือมงูเหลือมท่านตีที่มามาเฮ้ย เอาเฮ้เอาเฮ้งูป่างูก็แดงก็ก่อนบ่ คันว่าผู้ใหญ่เก้าอย่างมันไม่ลงหรอกเนาะ
ลง
ไม่ลงเนาะเพราะว่าเห็นแล้วลงล่าเอาไอ้เผือเนาะ
อ่ะบนนี้นะคือมันลาเบียดลาให้มันนั้นก็
โอ้ยล่าเอากันลงอีกมันก็ไม่ได
ลงไม่ได้บ่ได้สิยามันลง
้ เออเห็นในล่าน่ะ
บนนี้นะลงใหม่กับคำ
อืม
ผู้ช่วยก็มันเอาผู้เก่ามันอีกเยอะ มันเงาใหญ่มันตุ้มใหญ่
คะแนนเบอร์คะแนนเบอร์ โอ้ยไป ล่าอะไรจะลงอีกโอ้ยมันผิดแล้ว เออไม่ได้
ก็มันพอกินกับทีม
อืม
เขาผู้เดียวแล้วเขาสองสามคนเขา
อืม เอ้าฝนตก คนเมื่อกวะ เมื่อบ่ถึงไฟ บ่ย่างให้จังน้อยยังเมื่ออีกจักสามนาทียังเมื่อ ผิงไฟก่อน
ยากย่นบ่
ผิงไฟผิงไฟน้ำพุยังไหม้ก่อนวะ
เออมันก็เป็นแบบ
อืม ผิงไฟน้ำพุยังไหม้ก่อนว่า
แล้วเราคือ
นั่นเราไปหาสัมภาษณ์เบิร์ดนั่นละเพื่อเพื่อแน่สิคือคือ หาสัมภาษณ์เบิร์ด
เออ
อืม โอ้ดังเลยเด้อบ่กลัวผู้ใหญ่แล้วอ๋อ
โอ้ยกระดังอะไร
โซเชียลดังกระหน่ำเลยวะ โลกโซเชียลผู้เด้อได้ผู้เด้อได้ตาตาล่ะเขาก็ถามเลย เป็นเพื่อตาเป็นเพื่อตาล่ะ คุณ
อันนี้ก็
เฮ้ย
ถามก็ตอบที่ก็อ้า
จักแหละ
ไปแน่จะลุงตาตอบอ้าลุงเต้ว่ะ
ตาตามืดซิดแล้วว่ะตาน่ะมืดซิดแล้วว่ะ
ร้านเคยลุงเต้ ลูกเคยก็ เขาก็เจ๋ง
มีสองและมีหนึ่งตัดทีมสองนี้ สามสี่ไม่เกินสี่คน
มันขายมันขายสามที
หืม
มันขายสาม
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
บัตรบ่
อืมเดี๋ยวก็รู้
สี่คน
อืม
ร้อยตัวแม่นตัว
สี่ กันขึ้นว่าสี่คน
บ่สี่ดอก
ฮอดสี่นะฮอด ฮอด
อ๋อ เออเนาะ
ฮอด เบอร์หนึ่งคือตาเตมมันละ
โอ้ยเสียใจตลอดอะค่อยสิ
อ่าเจอมันเอาตลอดแต่ว่า
ค่อยแหน่
มันเอาตลอด ย่างกี่ไร่ก็ได้ของมันอยู่ดอกสักสาวคะแนนสามสิบคะแนน แต่หลายก็หันนะ อ่านอะไรไม่ได้ อาจารย์แล้วคะแนนสงสารคือเดียวกับ ศรีวิไสเนาะ
เขา
ศรีวิไสก็
เขาเบื่อเบื่อผู้เอา
ศรีวิไสก็ลงลงเรื่องวันนี้เขาสงสารบ้านเนี่ยเขาสงสารได้มันก็เป็นศรีวิไสในนั้นแล้วว่ะ
อาสิไม่ได้ดอกมันเกินเขาบ่สงสารดอก
เอ้ยเขามีสารใครอยู่
ยามันนี่นะเล่นนะ
อืม
นี่แต่เขาโยกินซื่อๆละ
โอ้แล้วตกแห้งก็มีตกเนาะฝนก็เนาะ
เขาที่โย เขาที่โยเป็นสิโยเป็นเต็กของเรา โยเราบ่ขีดเอาเรานะ
โอ้ ไม่ยกป่านนั้นหรอมา
อ่าค่อยสิมีโยได้ค่อยมันมีขีดเอา เอาเป็น เราเป็นเนี่ยเราไม่เจอ ง่ายอย่างนี้บ่ะ มัดบ่
กลุ่มโน้นนะครับเบอร์หนึ่งกลุ่มโน้นนะครับ กลุ่มโน้นนะครับ อาจจะนะครับฝิงไฟอยู่นะครับ มีคนซิงกันแน่นอนงานนี้มีคนซิงกันแน่นอนนะครับ โน่นครับฝิงไฟอยู่ครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเดี๋ยวก็รู้ครับ ไม่เกินสามเดือนนะครับ <laughs> ไม่เกินสามเดือนนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ นี่ก็สงสัยอยู่นะครับสงสัย <laughs> พ่อพีนะครับพ่อพีก็ยังสงสัยอยู่นะครับ พ่อพีนะครับ ไอ้เผือได้นี่นะ ฮะ
ไง
โอ้จะอุกจะอ้างเลยเด้อ
ไปสบายเจอค่อย
ฮะแม่นบ่ โอ้จักแหล่ยันอุกยันอ้างกันดอกเออใครจะได้เห็นมีอุกมีอ้างนะ เออ
ไว้ให้เราหาคิดยางไม่ใช่
ฮะเราไปหากินยางพู ตายเนาะตายเนาะ พ่อยินิ่มพ่อยินิ่มยกภูเขาเอาแต่โอกเด้อพ่อยินิ่มมันเด้อ เออเบอร์หนึ่งก็ได้เห็นแล้วเบอร์หนึ่งก็ดีเบอร์สองก็มาเลยเด้อ โอ้เบอร์สามผู้นี้บ่ฮะ ผู้นี้บ่ ครับสำหรับคลิปนี้จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ